เฮาสิมาถ่ายคลิปคนปลูกมันนะ
อืม เบิดเวียกคนนั้นน่ะ
โอ้ยกำลังพักว่าหั่นนี่ไปขนทรายมา
อ๋อ
ขนทรายมาย้าย ใส่หม้องที่มันแบบ ดินเหนียวมันจืดนะ
อ๋อจืดแน่ง
เวลาย่างผ่านเวลาฝนตกใส่นี่ ดินติดตีนแล้ว
อืม
อยู่นี่จักไร่นี่
ฮะ
ไร่หนึ่งบ่นี่
ไป
ไร่กว่าบ่นี่
คุณมาถามอาจารย์เรา
น่าจะประมาณ
ไอ้ไรบางนี้มันจักไรวะ
ไร่กว่า
บางนี้จักไร
เออ
ไรเดียว
ประมาณนั้นล่ะ
สิมาซื้อบ่
แม่นนี่ล่ะเสียเงิน YouTube น่ะมาซื้อ เงิน YouTube เขาได้หลายเด้อสิบอกให้
อืม
เดี๋ยวคันมีรายได้เดี๋ยวสิเอามาให้
<laughs> ยังไม่ได้เปียกเราก็
บ่แม่น YouTube เว้าแต่เรื่องเป๊กเหล้าโอ้แสดงว่าติดนะเดี๋ยวสิให้ค่าตัวดอก คิดเป็นขวดแม่นบ่ ค่าตัวคิดเป็นขวดแม่นบ่
บ่
แม่นก็ว่าติล่ะ
คิดดอก
แม่นก็ว่าติล่ะ ก็สิเป็นหยัง
คิดเรื่องหยัง
อ้าวคนเราทำงานก็ต้องมีค่าตัวล่ะเนาะ
เรื่องลึกเนาะเรื่องอะไรนะ เดี๋ยวเวลามันทำเนี่ยเอาไม่เอาบ่ได้
วิธีปลูกมันนะครับเด้อเขาสิ ยกร่องขึ้น ร่องก็สิสูงประมาณ 40 เซนไป
ที่ไปบ่ได้
ตัดลำมันมายาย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  พอยายเสร็จแล้วสิมี คนปลูก
บ่นไปหาคนปลูก
คนปลูกก็เสียบแนวนี้
ยังลอยนะเว้ย
นี่ เสียบลงไปเลิกอยู่บ่ เสียบถูกทางนะครับหงายตาขึ้นมันหงายตาลง <laughs> หงายตาลงมันสิเกิดบ่วะ ถ้าคันหงายตาลงมันสิเกิดบ่ เกิดด้วยกันได้
เกิดเยอะแต่มัน
เกิดด้วยกันหงายตาลงเพราะว่า สมมุติอันนี้ คือกันกับเราเวลาเราปลูกกล้วยเนาะครับเวลาเขางอหน่อมันงุ้มลงนะ แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราสิเอาลงลึกปานใดเท่านั้นล่ะเวลาเราเสียบ
ปักลงไปโลด
จะลงครึ่งหนึ่งตั่วดี
ประมาณสามตา
ประมาณ สมมุติมีอยู่สี่ส่วนก็มันลงประมาณจัก
สองตาสามตาแล้วล่ะ
1ใน 4 เออ อย่าให้มันลงลึก เดี๋ยวยอดสิออกบ่หลาย
แน่ ก้นลงไปเหตุตัวนั้นบ่
บ่ยอดมันสิเกิดบ่หลายเขาลงหลาย ลำมันนี่ ก่อนสิมาตัดก่อนสิมาปลูกนี่ก็ต้องแช่น้ำยาก่อนเขาเอิ้นน้ำยาหยัง
โอ้บ่จักซื้อมันเนื่น
น้ำยาเร่งราก แต่ก่อนน่ะเคยปลูกอยู่ ปลูกอยู่ไร่ข้างใน ตัดว่าซั้นแช่ว่าซั้น ร้อนแดดจั่งซี้ล่ะ
อยู่แล้ว มันบ่ฮ้อนดอกแดดเลย
บ่ร้อนคันออกดู๋
เขาห่มก่อน
ไปตามไปเบิ่ง
เออเขาไปเลย ไปได้แอลแล้วมันต้องหน้าตาดีวะ
อ๋อสิมาถ่ายเอาพรานป่า บ่ได้ไปหาหนูบ่ช่วงนี้
บ่เขาบ่ได้ลงเมียบ่มี
โอ้เรือบ่มี ตั้งแต่มีข่าวน้อยเล็ก ถึกอิหยังเรือชนกันบ่
โอ้ ไม่ถึงเมียตั้มใต้นั่นเนาะ
เออบ่ค่อยได้ลงเลยบ่หรือเฮ็ดงานตลอด ก็เลยบ่ได้ลง
มันบ่มีเฮียอยู่ถ้ำอย่างมากก็เอาเฮียลูกพี่ไปเกี่ยวหญ้า
โอ้ คันหามีเรือก็สิเอาลงอยู่ว่าติ โอ้ยตัวนี้ถ่ายบ่ได้